ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้จะต้องคุยแบบจริงจัง ก็จริงจังทุกเรื่อง แต่อยากจะคุยถึงภาษิตภาษิตหนึ่งว่าชักน้ำเข้าลึก ชักศึกเข้าบ้าน ไอ้เรื่องชักน้ำเข้าลึกนี่ไม่ต้องไปพูดถึงว่ามันจะแปลว่าอะไร แต่การชักศึกเข้าบ้าน มีความสำคัญอย่างยิ่ง ที่อาตมาภาพอยากให้ท่านทั้งหลายฟัง ฟังแล้วก็จงฟังด้วยเหตุผล เรื่องชักศึกเข้าบ้านนี้ เกิดขึ้นกรณีของดินแดน ที่เป็นระหว่างเชื่อมต่อระหว่างไทยกับเขมร เป็นเรื่องที่ยืดยาวกว่าอาตมาเกิด แต่มันมากำเริบขึ้น ตั้งแต่ มีการ ยื่นต่อ ยูเนสโก จากวันนั้นเป็นต้นมา ก็ได้ยินโทรทัศน์ เรียกว่า เอ เอส ที วี ได้มีการถ่ายทอดคำอภิปราย การปราศัย ในการโจมตีรัฐบาลทักษิณ โจมตีไปโจมตีมาปรากฏว่าไปล่วงล้ำ ไปล่วงล้ำประเทศและชื่อบุคคลคือสมเด็จฮุนเซน จากวันนั้นถึงวันนี้ สถานการณ์ ชิงดินแดน มันจึงเกิดขึ้น ความจริงในเรื่องของการยื่นต่อดินแดนหรือจะเป็นมรดกโลกนี้ อาตมาว่าไม่รุนแรงเพราะมันเงียบสงบมานาน แต่ผู้ที่ขึ้นไปอภิปรายปราศัยบนเวทีและถ่ายทอดไปทั่วโลก โดย อาร์ เอส ที วี และคลื่น เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ได้ส่งกระแสไปเป็นการดูถูกเหยียบย่ำผู้นำประเทศบ้านใกล้เรือนเคียง โดยอ้างความจงรักภักดีและกล่าวหาว่ารัฐบาล ไม่มี โดยอ้างความรักชาติและกล่าวหาว่ารัฐบาลอ่อนด้อย อาตมาได้เฝ้านั่งฟังนั่งดู แล้วก็อยากจะบอกผู้ฟังว่า เมื่อ วันที่ ยี่สิบเก้า ได้อ่านหนังสือพิมพ์ว่าสมเด็จฮุนเซน ได้สั่งว่าผู้ใดจะเป็นทหารเจ้าหน้าที่เอกชน ถ้าลุกล้ำดินแดนแล้วขอให้ยิงได้ทันที อยากจะบอกท่านผู้ชมทั้งหลายโดยไม่เกรงกลัวใคร ว่าผู้ที่ไปอภิปรายโจมตีถ่ายทอดทางวิทยุโทรทัศน์และฝ่ายเขาก็รับฟังนั้น เป็นผู้ที่ชักน้ำเข้าลึกชักศึกเข้าบ้าน ทำให้สถานการณ์เลวร้ายยิ่งขึ้นจนไม่มีการเจรจากัน แต่หากไม่ว่ารายการนี้ ได้เผยแพร่ไปเกินขอบเขตประเทศไทย หากไม่ว่าสมเด็จฮุนเซน หรือเจ้าหน้าที่ของประเทศเขมร ได้รับฟังอาตมาแล้วก็อยากจะขอให้ยับยั้งชั่งใจ ให้ให้อภัยแก่คนที่ไม่ใช่รัฐบาล แต่ได้กล่าววาจาร่วงเกินประเทศของท่าน ได้กล่าววาจาร่วงเกินสถานภาพของท่าน และกรุณาเถอะ ถ้าจะยิงยิงให้ตรงตัวท่าน อย่าไปยิงคนที่ไม่รู้อิโนอิเนคือเพื่อทหารเขาต้องทำตามหน้าที่ และตำรวจทหารข้าราชการประชาชนทั้งหลาย จงหันมาดูการอภิปรายการออกวิทยุโทรทัศน์ของ เอ เอส ที วี และของคลื่น เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ว่าช่างเป็นวิทยุ หรือการ วิจัยข่าวที่ล่วงล้ำก้ำเกิน จนเป็นเหตุให้สองประเทศนั้นเสียสัมพันธภาพกัน และต้องกล่าวต่อชาวเขมรทั้งหลายว่าเราก็พี่น้องกัน วัฒนธรรมเดียวกันศาสนาเดียวกัน นะคนใดก็แล้วแต่เขาล่วงล้ำก้ำเกินก็ขอให้รู้ว่า สถาบันพระมหากษัตริย์และประชาชนชาวไทยไม่เคยคิด อย่างผู้ที่อภิปรายอย่างนักวิชาการที่ไปออกรายการทั้งสองสถานีนั้น ได้กระทำลงไปและจงหันมารักใคร่ปรองดองเพราะเราต้องพึ่งพาอาศัยกัน นี่จึงขอกล่าวต่อท่านทั้งหลาย โดยไม่เกรงกลัวการวิจารณ์และอยากให้ผู้กระทำนั้น ได้เกิดสำนึก แต่ถึงพูดให้ตายเขาก็ไม่สำนึกเพราะบางทีบทบาทของเขากำลังจะหมดไปเพราะไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เขาทำเพื่อรักษาสถานภาพเขา แต่เขาไม่ได้รักษาสถานภาพของดินแดน และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเลย ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมและประชาชนชาวไทยทุกท่าน เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง พวกเราได้ชมและทราบแถลงการณ์จากสำนักพระราชวัง เรื่องพระอาการประชวรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเข้ารับการถวายการอภิบาลพระอาการประชวรที่โรงพยาบาลศิริราช นับตั้งแต่เราได้ทราบข่าว ความทุกข์ใจอย่างแสนสาหัสก็เกิดขึ้น แก่พระสงฆ์นิกรผู้จงรักภักดี อาตมากล่าวย้ำว่าผู้จงรักภักดี ผู้จงรักภักดี มีความทุกข์ใจจากนั้นมาก็ได้ประกอบคุณงามความดีสวดมนต์ไหว้พระ ถวายเป็นความจงรักภักดีเป็นราชสักการะ และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอให้พระองค์ทรงหายจากอาการพระประชวรทรงพระเกษมสำราญโดยเร็ววัน เราจึงเห็นการลงพระนามอาลงนามถวายเป็นพระกุศลถวายความจงรักภักดีอย่างคราคร่ำ ด้วยเหตุนี้นั่นเองเราจึงรู้ว่าแท้ที่จริงแล้ว บางขณะเราลืมไปว่าหัวใจเราอยู่กับพระเจ้าอยู่หัว เพื่อให้ท่านทั้งหลายซึ่งเป็นพระสงฆ์นิกรชาวไทย ได้มีโอกาสที่จะถวายราชสดุดี และถวายเป็นพระกุศล ก็ขอให้ทุกท่านทำความดีตามศาสนาของตนของตน และรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่า อาองค์พระราชา พระนามาภูมิพล ขัตติยมหิดล บรมราชจักรีวงศ์ ทะทรงชาญฉลาดรัฐศาสตร์อย่างสูงส่ง จารีตทะดำรงมิทรงละประเพณี เป็นยอดอุบาสกยอยกศาสตร์พระชินสีประชารัฐสวัสดีธรรมเวทีสิบประการ เลิศสุดอุตสาหะวิริยะเสริมประสานแดนดินถิ่นกันดารทะนำพาฝ่ายยากจน ทุกเข็นเป็นเย็นฉ่ำพระไทยล้ำการุณล้น ราโชบายดังสายชนบันดาลผลพ้นลำเข็ญ ประทานรักประจักษ์จิตไทยทั่วทิศพินิจเห็น ทุกผู้จึงอยู่เย็นพ่อหลวงเป็นเช่นโพทอง พระดำรัสตรัสทุกครั้ง ขุมพลังคลังสมอง ยึดมั่นเป็นคันลองปฏิบัติพัฒนา อาองค์พระทรงศักดิ์เป็นที่รักไทยทั่วล่า ได้พึ่งซึ่งบุญญาผ่านมากว่าหกสิบปี กระพุ่มมือคือดวงใจแห่งลูกไทยผู้น้อยนี้ เป็นข้าฝ่าธุลีละอองบาททุกชาติไป อำนาจพระไตรรัตน์โปรดกำจัดสรรพภัย บันดาลองค์พระทรงชัย พระชนมพรรษากว่าร้อยเทินขอถวายพระพร ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ดังเป็นที่ทราบ ของพระสงฆ์นิกรชาวไทย ทั้งในประเทศและต่างประเทศว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระประชวร เข้ารับการถวายอภิบาลพระอาการทรงพระประชวรที่โรงพยาบาลศิริราช ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นมา ทันทีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระประชวร ท่านผู้ชมทราบไหมว่า คนเขาคิดอย่างไร เขาคิดมองไปถึงผู้สร้างความวุ่นวาย และความไม่เจริญแก่บ้านเมืองของเรา เสื้ออะไรก็แล้วแต่ จนกระทั่งว่า เป็นเสื้อสูท หรือ ชุดขาวขาว เรียกว่าปกติขาวเป็นชุดราชการ ในงานพระราชพิธีและรัฐพิธี แม้ว่าผู้ใดใครเหล่านั้นหรือผู้ที่ประกอบกรรมทำชั่ว ฉกชิงวิ่งราวปล้นจี้เป็นฆาตกรสร้าง กรณีฆาตกรรมบนแผ่นดินของพระองค์นั้น ล้วนแล้วแต่ถูกสาปแช่ง ว่าเขาเหล่านั้นได้สร้างความวุ่นวาย สร้างความทุกข์พระราชฤทัยให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทั้งที่บางคนได้กล่าวอ้างว่ากระทำไปด้วยความจงรักภักดีพลีต่อราชบัลลังก์ เป็นการโกหกพกลม คนเหล่านั้นจะต่อสู้ เพื่อลาภยศสรรเสริญสุขแก่ตนเอง แต่ไปแอบอ้างราชบัลลังก์และความจงรักภักดีมาข่มขี่ขยี้ผู้อื่น แล้วผลักดันให้ผู้อื่นนั้น ได้เกิดเป็นปฏิปักษ์ต่อราชวงศ์ คนเหล่านี้ ถูกประชาชนชาวไทย คนดีมีศีลธรรม สาปแช่งแม้แต่พระสงฆ์ผู้มีความดีมีศีลธรรม ท่านไม่สาปแช่งใคร แต่ท่านปลงว่าทำกรรมแท้ๆช่างก่อกรรมทำเข็นแก่ตนเองแท้ๆและการก่อกรรมทำเข็นในความไม่ดีนั้นก็ก่อให้เป็นความทุกข์ ในพระราชฤทัย ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพราะฉะนั้นจึงอยากจะกล่าวเตือนทุกคนทุกผู้ ที่เกิดมาบนแผ่นดินไทยว่า หยุดการทะเลาะเบาะแว้ง หยุดการแข่งแย่งชิงดีหยุดการใส่ร้ายป้ายสี หยุดย่ำยีกัน เพราะท่านขืนทำไป คนดีคนมีคุณคนมีบุญคนมีบารมีเขาสาปแช่ง ว่าท่านเป็นต้นเหตุที่ทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงทุกข์พระราชฤทัย มิเป็นอันที่จะบรรทมและทรงใช้พระสติปัญญา จะต้องแก้ไขเหตุการณ์บ้านเมือง เมื่อรู้ดังนี้แล้วจงหยุดเสียเถอะ ท่านที่สนับสนุนก็จงหยุดการสนับสนุน เลิกเลิกกันเสียเถอะ ขืนทะเยอทะยานใฝ่ฝันไปท่านก็ไม่สามารถ ก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่ได้เพราะพฤติกรรม และหากแม้ว่าไม่หยุด คนดีคนมีคุณคนมีบุญบารมีเขาสาปแช่งเขานึกตำหนิ ตัวท่านและครอบครัวท่านไม่เป็นอันเจริญได้ ลองวัดสถานการณ์สถานภาพของตัวเองว่า ตั้งแต่เราทำอะไรกันมานั้นมีใครมีความสุขสักคน มีอันต้องเจ็บไข้ได้ป่วยแตกแยกในฝ่ายเดียวกันแตกแยกจนไม่สามารถกินนอนได้ นอนต้องหลบหลบซ่อนๆต้องละเหเร่ร่อนไม่เป็นอันอยู่กับบ้านเกิดเมืองนอนทุกคน อาตมากล่าวว่าทุกคนอย่าไปมองใคร แม้แต่คนที่อ้างความจงรักภักดีก็อยู่ในบ้านในเมืองไม่ได้เพราะไม่สุจริตใจเพราะฉะนั้น จึงขอกล่าวเตือนทุกท่าน แม้กระทั่งโจรขโมยผู้ฉกชิงวิ่งราวว่า เราเกิดมาในบ้านเมืองของพระองค์แล้วจงดำรงตนเป็นคนดีแล้วเอาความดีนั้นมากลับจิตกลับใจกลับกายกลับตัวกลับหางกลับหัวกลับช่วยเป็นดีไม่เช่นนั้นแล้วท่านจะย่อยยับอย่างที่ไม่สามารถจะแก้ไขได้ ขอความเจริญในพระธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เรื่องความจงรักภักดี อันคนไทยมีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น สำหรับผู้มีสัมมาทิฏฐิ ย่อมมีด้วยกันทุกผู้ทุกคน และจะเกิดความจงรักภักดีต่อราชบัลลังก์ โดยไม่มีข้อแม้ คุณชายเมืองสิงห์เป็นนักร้องชื่อดัง เป็นนักร้องลูกทุ่ง ตอนนี้ท่าน เจ็บป่วย แล้วก็ มีอาการมือเท้าชา อาตมาก็ส่งของไปเยี่ยม เยี่ยมแล้วก็คุยกันโทรศัพท์ไปคุยกัน เราก็รู้ความในใจ คุณชายเมืองสิงห์ได้บอกอาตมาว่า ท่านเจ้าคุณ ได้ขอให้ท่านเจ้าคุณ แต่งเพลง ถวายความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ได้ขอให้แต่งเพลงถวายความจงรักภักดีสดุดีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพราะว่า สองพระองค์นี้ ผมยังไม่ได้แต่งถวายเลย เป็นความทุกข์ใจยิ่งในยามเจ็บป่วย สำหรับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผมได้แต่งไว้หลายเพลงแล้วแล้วก็ได้ขับร้องไปแล้ว ตอนนี้ไม่ค่อยสบาย คิดอะไรไม่ค่อยออก อาตมาก็นึก โถ นี่ขนาดเจ็บป่วย สิ่งที่ค้างค้างอยู่ในใจคือความจงรักภักดี หากแม้ว่า เราไม่ทำความเราไม่ทำภาระในใจของ นักร้องผู้นี้ให้หมดไปซึ่งเราได้รับประโยชน์จากความสุขสนุกสนานบันเทิง จากภาษาหรือจากความซาบซึ้งในพระคุณแม่ที่ท่านเคยร้องเอาไว้ อาการเจ็บป่วยทางร่างกายไม่เท่าไหร่แต่ความเจ็บป่วยทางจิตซึ่งมันเป็นความค้างค้าง เป็นความตั้งใจนั้นคงจะเป็นความทุกข์ทรมานของชายเมืองสิงห์ ที่อยากจะแสดงความจงรักภักดี เมื่อวันที่สิบเก้ากันยายน ซึ่งเป็นวันศาสตร์ไทยก็กลับบ้าน นั่งรถไปอยุธยาเพราะอยู่ในเมืองเนี่ยมัน สับสน และก็ในการนั่งรถนั้นก็ได้ ได้แต่งเพลงถวายเป็นราชสดุดีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาจบหนึ่งเพลง ขากลับนั่งรถกลับมาแล้วก็นึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าถึงแม้ชายเมืองสิงห์จะแต่งไว้แล้ว แต่เราล่ะจะแสดงผ่านใคร แสดงผ่านโคลงฉันกาบกลอน ก็เป็นส่วนที่ดีพิมพ์หนังสือไปแล้ว แต่ก็อยากจะแสดงผ่าน บทร้อง นึกถึงพระองค์แล้ว ก็นึกถึงพระราชกรณียกิจ ได้นึกถึงคำถวายชัยมงคล ที่พระมหากษัตริย์และพระราชาธิบดีทั่วโลก ได้ ร่างคำถวายพระองค์ ในการที่พระองค์ทรงครองราชย์หกสิบปี ว่าพระองค์ทรงเป็นที่ภูมิใจแห่งพระมหากษัตริย์ทั้งโลก ความคิดอันหนึ่งก็คือผุดขึ้นมาว่าพระองค์ทรงเป็นราชา แห่งล่าโลก จึงหยิบปากกามาเขียนในรถเป็นบทแรกว่า โลกได้ยินยนองค์ภูมิพลมหาราชา กลับมาถึงวัดแล้วสองทุ่มก็ได้ดูแถลงการจากสำนักพระราชวัง ว่าพระองค์ทรงพระประชวร ตรงนี้นั่นเอง ด้วยความจงรักภักดี อันสมานกันกับผู้ขอ จึงเกิดเป็นความคิดเป็นบทเพลงเพลงหนึ่ง ซึ่ง จะได้นำมา เล่าและให้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ได้นำไปใช้ในการถวายราชสดุดี ในกรณีต่างๆจนกว่าเพลงนี้จะสำเร็จออกมาโดยเสียงร้องของชายเมืองสิงห์ พรุ่งนี้จะได้นำมาแสดงต่อท่านทั้งหลาย ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้เล่าถึง ชายเมืองสิงห์หรือคุณสมเสียรพานทอง นักร้องลูกทุ่งชื่อดังอมตะศิลปินแห่งชาติ ได้มีใจจงรักภักดีแม้แต่ตนเองไม่สบายแต่ก็มีเรื่องค้างใจ ท่านค้างใจสองเรื่องหนึ่งยังไม่เคยร้องเพลงถวายสดุดี ต่อเสด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ สองด้วยความซาบซึ้งในพระคุณูปการคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีก็ยังไม่เคยแต่งเพลงร้องเพลง ความค้างใจนี้ ยิ่งตนเองมาเจ็บป่วย สิ่งที่เป็นภาระทางใจยังไม่สำเร็จ อาตมาก็รับภาระมาแล้วก็สนอง ความค้างคาใจของชายเมืองสิงห์จนสำเร็จ แต่ได้เล่าเอาไว้ตอนที่แล้วว่า วันที่สิบเก้า กันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง หลังจากที่ไปบ้านเกิด แล้วก็ แต่งเพลงถวายราชสดุดีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีแล้วก็กลับมา กลับมาแล้วก็ได้มาเห็นข่าว แถลงการสำนักพระราชวังเรื่องอาการทรงพระประชวร ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และทรงเข้ารับการถวายอภิบาลอาการพระประชวรที่โรงพยาบาลศิริราช ได้รับฟังข่าวแล้วก็ทุกข์ใจ นึกถึงพระองค์แล้วก็นึกถึงพระสมัญญา คำพูดคำหนึ่งก็คือราชาแห่งล่าโลก ได้เกิดขึ้นในใจ เกิดขึ้นในใจแล้วก็น้อมจิตระลึกถึงพระองค์ แล้วก็เขียนเป็นบทเพลงอย่างนี้ โลกได้ยินยนองค์ภูมิพลมหาราชา โลกได้ตรึงตราจารึกนามความยิ่งใหญ่ กษัตริย์เอกราชที่ชื่อว่าชาติไทย พระเกียรติอำไพกระชอนไปทั่วโลกา ทรงมั่นเป็นนิจทศพิธราชธรรม ทรงเลิศยิ่งล้ำเกษตรกรรมนำคุณค่า ส่งเสริมความสุขบำบัดทุกข์ชาวประชา ทรงเลิศหนักหนาด้านกล้าคิดประดิษฐกรรม ทรงเป็นนักกีฬาทรงเก่งกล้าการดนตรี ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงกันเพรียงพล้ำ เพื่อชาวไทยจะได้ไม่ทุกข์ระกำ ต่างชาติน้อมนำอัญเชิญไปใช้ทำกิน โลกได้ยินยนองค์ภูมิพลมหาราชา กษัตริย์ทั่วล่าภูมิพระทัยไม่สางสิ้น พสกนิกรไทยน้อมถวายชีวิน แด่ภูมินขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ทีฆายุโกโหตุมหาราชา ขอถวายพระพร ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้เล่าไว้สองตอนแล้ว เรื่องความค้างคาใจในความจงรักภักดีของคุณชายเมืองสิงห์ นักร้องลูกทุ่งหรือที่มีชื่อเดิมว่า สมเสนพานทอง เป็นศิลปินแห่งชาติตอนนี้ก็ไม่ค่อยสบาย แต่ก็อาการดีขึ้นแล้ว บ้านท่านอยู่ตรงวัด เวตวันธรรมวาสวัดเชิงหวาย ใครที่จะไปเยี่ยมยามถามข่าวก็ไปได้ท่าน อาตมาก็ส่งของไปเยี่ยมครั้งสองครั้ง แต่ได้โทรศัพท์ไปพูดคุย แล้วก็ดังที่เคยเล่าให้ฟังตอนที่แล้วว่า มีเรื่องค้างใจที่อยากจะถวาย ราชสดุดีแด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา การถวายราชสดุดีของคุณชายเมืองสิงห์นั้นก็คงจะรวมรวม คงจะรวมความจงรักภักดีทั้งหมดอีกประการหนึ่ง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ถือว่าเป็นองค์อุปถัมภ์ศิลปิน ในการที่ได้จัดงานกึ่งศตวรรษลูกทุ่งไทย ก็คง ยี่สิบ กว่าปีมาแล้ว จากจุดนั้นเป็นต้นมาลูกทุ่งได้ฟื้นฟู และไม่มีวันตาย เพราะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาทรงโอบอุ้ม และเสด็จ พระราชทาน รางวัล และก็ทรง ทรงยินดีกับนักร้องลูกทุ่ง และก็ในการนั้น ชาวลูกทุ่งก็ได้อัญเชิญ พระราชนิพนธ์ส้มตำมาขับร้องเป็นเพลงดังกระหึ่มระเบิดเถิดเทิง และก็มีเพลงชุดพระราชนิพนธ์เช่น แดรคูล่า ผู้น่ารัก อะไรเป็นชุดๆก็อยากให้ท่านทั้งหลาย ลองไปสืบสนค้นคว้าหาซื้อมาฟัง คุณชายเมืองสิงห์มีความทุกข์ใจ นี่ก็คือสิ่งที่เป็นจริงของชาวไทย อาตมาก็ได้สนองความตั้งใจ นั่งรถกลับไปบ้านเมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ก็เขากับเราไม่ต่างกันท่าน เราก็เป็นพสกนิกรในพระองค์ ศิลปินลูกทุ่งก็เป็นพสกนิกร จึงได้เขียนเป็นเพลงสดุดีสมเด็จพระเทพของชาวไทยว่า น้อมเกล้าลงกราบด้วยความซาบซึ้ง ดวงจิตคะนึงนึกถึงพระ